ทิ้งไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะครับผู้ผู้ที่ตายด้วยอุบัติเหตุรถชนถือว่าตายชะฮีดหรือไม่เมื่อกี้เราอธิบาย
ครับ
ในสามประเภทไป
บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด จะเห็นได้ว่าใน ในชะฮีดอาคิเราะห์เนี่ย
อืม
มันคือชะฮีดมันคือการตาย จาก โรคต่างๆและอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ครับ อืม
นะมันจะมีมันจะมีที่แบบ
อาคารถล่ม
อาคารถล่ม ตาย
โรคระบาด
ในทะเลจมน้ำตาย
อ่า
ทีนี้ คำถามเนี่ยจริงๆแล้ว มีคนถามลุจนะอุลามะมาแล้ว
อืม
อ่า อุลามะยุนะลุจนะอัดดาอิมะเนี่ยเขามีคนถามว่ากรณีเกิด การตายด้วยเหตุแห่ง แห่ง อุบัติเหตุทางรถยนต์ เขาจะ ถือว่าเป็น ได้รับภาคผลชะฮีดหรือไม่
อืม
อันนี้แน่นอนถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยหรือว่าชะฮีดอาคิเราะห์
อาคิเราะห์แล้วคนถามนี่รู้แยกประเภทถูก
อ่าว่า เขาจะได้ผลไหม
อืม
ท่านได้ตอบว่านะรจูอัยยะกูนะชะฮีดา เราหวังว่า เขาจะได้รับชะฮีด
ใช้คำว่าหวังว่า
อ่านะรจู ลิอันนะฮูยุชบิฮุลมุสลิมอัลลซียะมูตุบิลฮะดัม เพราะการตายอย่างเนี้ย มันเหมือนกับ มุสลิมที่ตายในสภาพที่อะไรที่ มีมีสิ่งหล่นทับ
อืม
ใช่ไหมบ้านเรือนที่ว่า ลงมันพังลงมาทับจนกระทั่งเสียชีวิตอันนั้นมีตัวบทบอกใช่ไหม
อืม
งั้นในเหตุการณ์ที่มันอุบัติเหตุรถชนเนี่ยมันก็ตายด้วยกับ ด้วยกับสิ่งที่ถูกกระแทกถูกทับถูกเหมือนกัน
อืม
แกเลยใช้คำว่า นารจูอายะกูนะชะฮีดา หวังว่าเขาเนี่ยจะจะได้รับผลแห่งการชะฮีด
อืม
แต่คำพูดเนี้ยต้องยอมรับว่าเป็นชะฮีดอาคิเราะห์
ครับ
นั่นแปลว่าคนที่ตายในสภาพที่ ที่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยรถชนอะไรต่อมีอะไรเนี่ย เอ่อเวลาปฏิบัติเนี่ย ก็ปฏิบัติเหมือนคนตายปกตินะ
อืม
แต่ว่าในดุนยาเนี่ยต้องทำเขาเหมือนกันหมดเลยก็คืออาบน้ำ กาฟัน
ครับ
แล้วก็ละหมาด
ละหมาด
แล้วก็ฝัง
ฟัง
สี่อย่างใช่ไหม
อืม
อาบน้ำ ก็เดี๋ยวบางคนบอกอาจารย์กาฟันแปลว่าอะไร นะครับแปลว่าการห่อศพ
ห่อศพ
แล้วก็การละหมาด
อืม
แล้วก็ฝัง ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่า หนึ่ง สอง สามเนี่ยถ้าเป็นคนที่ชะฮีดทั้งดุนยาและอาคิเราะห์หรือชะฮีดดุนยาเนี่ย คนประเภทนั้น หนึ่งถึงสามนี่ไม่ต้องทำ
โดดมาสี่เลย
มาข้อที่สี่เลย
อืม
แต่ถ้าเป็นชะฮีดอาคิเราะห์เนี่ยแปลว่าผลที่เกิดขึ้นในโลกอาคิเราะห์นั่นแปลว่าดุนยาได้รับการปฏิบัติเหมือนคนที่ตายปกติ
อืม
แต่นี้เขาก็ถามว่าในเหตุการณ์แบบเนี้ยมันจะถือว่าเป็นเป็นชะฮีดไหมแกก็ตอบว่านะรจูอัยยะกูนะชะฮีดา เราหวังว่าคนที่ตายอย่างเนี้ยจะเป็นชะฮีดเพราะไปเทียบเคียงกับอะไร ไปเทียบเคียงกับคนที่ตายในสภาพที่ มีอาคารบ้านเรือนถล่มลงมา
อาคารพังถล่ม อืม
เพราะมันตายด้วยการถูกกระแทกถูกทับ
ครับ
อันเนี้ยนะครับเราก็ ก็หวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
แล้วก็คนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ก็ขอให้เขาเหล่านั้นได้รับ ผลแห่งชะฮีด เพราะ ถ้าแบ่งกลุ่มของชะฮีดเนี่ย ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่สาม
อืม
เรียกว่าคนเหล่านี้เป็นชะฮีดอาคิเราะห์
ครับ
นะฮะเป็นชะฮีดอาคิเราะห์แปลว่าผลของมันเกิดขึ้นในโลกอาคิเราะห์แต่ในดุนยา ไม่ได้มีสิ่งที่บ่งบอกที่จะต้องปฏิบัติเยี่ยงคนที่ตายในสมรภูมิ
อืม